ไม่รู้อ่ะ
มาอีกตัวนะครับช่อนทะเล พี่เล็กกำลังอัดอยู่นะครับ ก็น่าจะใหญ่เหมือนกันรอบเรือเลยวิ่
เอาแล้วไปปั่นขึ้นมาก่อนแล้วเมื่อกี้บอกให้เอาเชือก
งวนรอบเรือ
ผมเห็นแล้วเมื่อกี้กระโดดฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวเรามาดูตัวกัน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
พี่แอมหน่อย โอ้
เดี๋ยวรอโชว์ตัวนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วอยู่หน้านี้แล้วไม่เกินชิ่ง
มาแล้วมาแล้ว เห็นป่ะ ไ
มาแล้วเห็นตัวแล้ว
ไหนตะขออยู่ไหนวะเนี่ย
อ้ตะขอ
ช่อนครับ
ตะขอ
โอ้ใหญ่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 
หลบครับหลบหลบหลบมานี่หลบนี่ทางใส่โดนไม่นู่นหลบมาแล้ว
ไอ้บอลกำลังเหวี่ยงไปหาแล้ว